เหรียญ10 บาทขายได้หลายร้อยบาทเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทักทายแล้วก็พูดคุยเรื่องเหรียญนะครับ พูดทักทายบ่อยนะครับ จะมาแนะนำนะครับว่าเหรียญแบบไหนขายได้นะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถามด้วยว่า ซื้อเหรียญไปทำไม มาทำคลิปหลอกชาวบ้านเขาทำไมนะครับ ก็ถ้าผมมาทำคลิปหลอกชาวบ้าน ผมคงไม่เอาหน้าออกมาให้คนต่อว่าคนด่าอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือ มารับซื้อจริงๆนะครับ แต่ว่าเหรียญที่รับซื้อก็ต้องเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ ผมซื้อจริงนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามว่าซื้อไปไหนนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ผมซื้อไปขาย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวเหรียญที่ ผมจะจัดส่งให้กับ FC นะครับ FC ของผมมีอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่เข้ามาดูเพื่อ ศึกษานะครับ แล้วก็กลุ่มที่จะส่งมาขาย แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกลุ่มนักสะสมที่ต้องการจะซื้อเหรียญจากผมนะครับ คลิปนี้มาดูกลุ่มที่ซื้อเหรียญจากผมนะครับ เหมือนเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญ10 บาทปี 32 แต่ว่าไม่ได้ขายได้เพราะว่าเป็นปี 32 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้ เหรียญนี้ผมซื้อมา 600 บาทนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์นี่แหละครับเขาเจอแล้วก็เขานำมาขายนะครับ เหรียญละ 600 บาทนะครับ แต่ว่าผมอย่างที่บอกผมซื้อมาขายไปนะครับ เหรียญนี้เดี๋ยวผมส่งไปจังหวัด เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู ผู้รับแล้วกันนะครับ ผู้ที่ซื้อนะครับนี่ ดูยังไงดี ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมส่งไปนครสวรรค์นะครับ อันนี้คือ คุณประเวศนะครับ เป็น FC นักสะสมนะครับ ผม ขายออกในราคาเหรียญละ 800 นะครับ อันนี้ก็คือผมซื้อ 600 ผมขาย 800 ผมได้กำไร 200 กำไรของผมไม่ได้เยอะมากกว่าคนที่เจอเหรียญแล้วก็ส่งมาขายนะครับ คนที่ส่งมาขาย เขาได้กำไรเหมือนขายเหรียญนี้ผมอะขาย 600 เขาก็ ค่าเหรียญ10 บาท เขาก็ได้กำไร 590 จากการเจอเหรียญนี้ ผมมาประกาศรับซื้อมาขายไปมีกำไรบ้างนะครับ ผมก็ได้กำไร 200 นะครับ อาจจะไม่ถึง 200 เพราะผมส่งฟรีนะครับ น่าจะกำไรอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ บางเหรียญมันก็กำไรไม่เยอะนะครับ ซื้อมาขายไปแล้วก็ได้กระจายของแล้วก็ ได้พูดคุยทักทายนะครับได้แบ่งปันของให้กับนักสะสมนะครับอันนี้ก็คือ ซื้อมาทำไมซื้อมาขายนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวส่งไปนครสวรรค์นะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับชุดนี้ก็คืออันนี้จะได้กำไรขึ้นมาหน่อยเพราะว่า เหรียญค่อนข้างจะหายากนะครับเหมือนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ5บาทปี46ที่มีคุณพี่ท่านหนึ่งส่งมาขายนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมา 1,000 บาทนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญบล็อกหายากขายคู่กับเหรียญ10 ปี41สภาพสวยนะครับเหมือน2เหรียญเนี่ย2เหรียญนี้ทุนผมอยู่ที่ประมาณ 1,150 นะครับ 1,150 แล้วก็ผมก็ขายออกไป 2,000 นะครับอันนี้คือผมจะได้กำไรหลายร้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็คือมาบอกให้ฟังนะครับว่า ซื้อไปไหนไม่ได้มาหลอกให้ <laughs> ไม่ได้มาหลอกให้แบบยังไงอ่ะหลอกเอายอดวิว หลอก ทำคอนเทนต์อะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวส่งไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้ก็เป็น FC ที่ซื้อขายกันที่ซื้อผมประจำนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ คุณพี่บุญส่งนะครับ อันนี้คุณพี่บุญส่งจากอุตรดิตถ์นะครับก็ ซื้อเหรียญนี้ไปนะครับ2เหรียญนะครับก็เป็นเหรียญหายากแล้วก็เป็นเหรียญสภาพสวยนะครับอันนี้คือรายการที่2ที่ผมจะจัดส่งก็คือซื้อมาขายไปนะครับผม จะทำคลิปรับซื้อแบบเนี้ยมาประมาณเกือบ2ปีแล้วนะครับผมทำงานที่บ้าน เกือบ2ปีแล้วเดี๋ยวพอปีใหม่ก็คือ2ปีเต็มที่ผมเริ่มแบบทำคลิปรับซื้อแล้วก็ทำงานที่บ้านแบบเต็มตัวนะครับก่อนหน้านี้ผมทำงานประจำนะครับแล้วก็ลาออกมา ก็ทำตรงนี้เต็มตัวนะครับแล้วก็มีงานเสริมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ใครที่สนใจในแนวนี้นะครับผมอยากให้ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับ รายได้ คือโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้คือมันแบบมันเข้าถึงได้หมดนะครับเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องรับซื้อเหรียญเหมือนผมนะครับ เพื่อนๆหรือ FC ชอบอะไรนะครับก็ ลองศึกษาดูนะครับแล้วก็การขายการซื้อตอนเนี้ย มันแบบ มันไม่ต้องแบบ ไปซื้อขายกันถึงที่นะครับเหมือนผมก็รับซื้ออยู่ที่อุตรดิตถ์อยู่เชียงใหม่อยู่ที่ไหนก็ส่งมาขายได้โลกออนไลน์เราทำงานที่ไหนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเหมือนกับผมไม่ได้ขายแค่เหรียญนะครับ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมมีส่งแบบนี้ด้วยนะครับผมมีส่งการ์ดดราก้อนบอลด้วยนะครับอันนี้ก็คือผมก็เล่นหลายแนวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมส่งไปจังหวัด เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ส่งไปเชียงใหม่ ส่งไปเชียงรายนะครับ จะปิดยังไงดีนะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมส่งไปเชียงรายนะครับผมปริ้น ที่อยู่จัดส่งไว้แล้วรอแพ็คของนะครับก็เลยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับอันนี้คือพี่เขาอยู่เชียงรายนะครับเขาสั่งซื้ออันนี้ด้วยนะครับแล้วก็สั่งเหรียญด้วยนะครับอันนี้เหรียญที่ผมจะส่งไปเชียงรายก็จะมีเหรียญเดี๋ยวให้ดูนะครับ <coughs> อย่างที่บอกนะครับผมซื้อมาขายไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ จะส่งไปเชียงรายนะครับวันนี้ส่งไป3จังหวัดนะครับอันนี้เป็นเหรียญ20 บาทอัยการนะครับเนี่ยชุดนี้ มีการ์ดดราก้อนบอล1-2 ชุดนะครับ แล้วก็มีเหรียญผิดพลาดนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมขายออกไปเหรียญเนี่ย400นะครับผมจำทุนไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็ ซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายจริงๆนะครับแล้วก็ซื้อจริงอันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเป็นเหรียญตัวเปล่าแต่ก็คือผมก็ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับเหรียญตัวเปล่าก็คือเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับอันนี้ผมก็มีเยอะ <coughs> แล้วก็ พี่เขาขอแบ่งปันนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวส่งไปเชียงรายชุดนี้นะครับสรุปนะครับ ซื้อจริงนะครับซื้อมาขายไปแต่ว่าการซื้อของผมอ่ะคืออาจจะไม่ได้เหมือนร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับผมจะเป็นซื้อเล็กๆทำงานเรื่อยๆนะครับซื้อมาขายไปเหมือนชุดนี้ก็คือจัดส่งวันนี้ก็คือก็มีกำไรนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือจุดประสงค์จุดมุ่งหมายก็คือ กำไรนะครับเพื่อ ก็เข้าใจแหละนะครับค้าขายมันต้องมีกำไรนะครับก็คือก็ได้กำไร บ้างนะครับในการส่งเหรียญชุดนี้ก็จะพูดยังไงดีคือลองศึกษาดูแล้วกันนะครับข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญนะครับข้อมูลเกี่ยวกับ <coughs> ทุกเรื่องอ่ะเหมือนเพื่อนๆอยากจะขายอะไรนะครับเหมือนผมทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับถ้าดูคลิปเข้าใจแล้วหาเหรียญเจอก็ส่งมาขายได้แต่ว่าคนที่ไม่ดูคลิปไม่เข้าใจ ส่งเหรียญมาไม่ใช่แบบที่รับซื้อผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับ สมมุติผมประกาศรับซื้อไก่ รับซื้อไก่เป็นตัวเนี่ยผมประกาศรับซื้อไก่ทำคลิปรับซื้อไก่ แล้วคนที่ <laughs> มีหมูมี อย่างอื่นมีหมูจะเอาหมูมาขายซึ่งมันไม่ตรงประเด็นนะครับผมรับซื้อไก่เพื่อนๆจะเอาหมูมาขายมันก็ไม่ใช่นะครับมันผิดจุดประสงค์ ก็ง่ายๆเลยนะครับอยากขายเหรียญก็ดูคลิปแล้วกันว่าผมรับซื้ออะไรนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปสลับซับซ้อนยุ่งยากนะครับบางคลิปผมก็ทำคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าบางคนที่ดูคลิปสั้นๆไม่เข้าใจ ก็ให้มาดูคลิปยาวก็ได้นะครับเหมือนคลิปเนี้ยคือผม อาจจะ เนื้อหาอาจจะไม่ได้เข้มข้นนะครับแต่ผมอยากจะมาบอกว่า ผมกำลังทำอะไรนะครับผมซื้อเหรียญไปทำไมคือผมซื้อเหรียญไปขายนะครับไม่ใช่ว่ามาทำคลิปเล่นๆเอาหน้าออกมาให้คนด่าไม่ใช่นะครับผมเอาหน้าออกมาเพื่อมายืนยันตัวตนนะครับว่า มีการรับซื้อ มีตัวตนที่รับซื้อนะครับไม่ใช่ทำคลิปเห็นแต่เสียงเมื่อก่อนผมก็ทำแบบนั้นแต่ก็คือพอคนเริ่มทำคลิปกันเยอะเห็นแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับผมก็ต้องทำอะไรที่แตกต่างผมก็ต้องแยกตัวเองออกมาจากช่องที่เขาหลอกให้ดูนะครับผมก็ต้องมาทำอย่างนี้นะครับก็คือเรามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราซื้อจริงนะครับส่วนช่อง YouTube บางช่องที่ยังทำเหมือนเดิมที่ยังหลอกอยู่มันก็เราก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้นะครับอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเราต้องเลือกดู แล้วเราก็ต้องคิดนะครับว่าช่องไหนหลอกช่องไหนจริงนะครับอันนี้ก็คือ อยู่ที่แต่ละคนมากกว่านะครับบางคนก็ชอบดูแบบนั้นก็คือเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยเรื่อยเปื่อยนะครับก็คือประมาณนี้ดีกว่านะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ